สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมตั้มขับมิตซูนะครับวันนี้ผมพามาชมรถครอบครัวสวยๆคันนี้เลยนะครับนั่นก็คือรถ Mitsubishi Pajero Sport นะครับรุ่น จี ที Premium นะครับผมขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวมุกทำหลังคาดำนะครับค่าตัวของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับเป็นรุ่นโมเดล สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับตัวนี้นะฮะ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมพาไปชมรอบๆคันกันนะครับว่ามีภาพรวมเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวค่อยเจาะรายละเอียดรายละเอียดนะครับในการตกแต่งนะครับบอกเลยว่าคันนี้แต่งแบบจัดเต็มจริงครับผมจัดให้คุณลูกค้านะครับคุณเทวินนะครับผม เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยติดตัวอักษรนะครับ Pajero Sport ครับตัวนี้เป็นตัวอักษรแท้นะครับ กระจังหน้าทำสีนะครับให้ดูสวยงามมากขึ้นนะครับรวมถึงตัว C ตัวด้านข้างนี่เลยนะครับผมนะฮะก็ทำเป็น wrap สติกเกอร์นะครับ ผ่านลงมานะครับเป็นชุดแต่ง Sport RIDER M นะครับ มีไฟ daylight ให้เรียบร้อยนะครับสวยงามนะครับ มาด้านข้างนะครับด้านข้างติดตั้ง คิ้วล้อนะครับรวมถึงชุดแต่งจัดเต็มเช่นกันนะครับตัวนี้นะครับของ RIDER M เช่นกันนะครับกาบข้างรวมทั้งรวมถึงชายบันไดข้างด้วยนะครับ นะ ส่วนด้านข้างเนี่ยก็มีการ wrap สติกเกอร์ครึ่งท่อนนะครับเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็ มือเปิดประตูนะครับมือเปิดประตูเนี่ยก็เป็นสีดำเงาเช่นกันใช้วิธี wrap สติกเกอร์นะครับและ รองมือเปิดแท้นะครับของ Mitsubishi นะครับนะฮะ คันนี้บอกได้เลยว่าแต่งจัดเต็มแล้วเป็นออปชั่นของแท้เกือบทั้งคันเลยนะครับ เน้นความคงทนนะครับผมติด ใช้งานได้ยาวนานครับ ด้านท้ายนะครับด้านท้ายเนี่ย ตามที่ลูกค้าต้องการเลยครับผม ติดตั้งชุดอักษร Pajero Sport นะครับผมตัวนี้ก็เป็นของแท้เช่นกันนะครับผม ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับเป็นของแท้นะครับนะ เก็บโครเมียมด้านท้ายนะครับเป็นสีดำเงานะครับส่วนด้านล่างนะครับ ชุดสเกิร์ตนะครับ RIDER M เช่นกันนะครับตัวนี้ mix กับเป็นท่อเหลี่ยมนะครับผมท่อเหลี่ยมคู่ก็ดูสวยงามไปอีกแบบครับดูสปอร์ตลงตัวมากเลยครับ รอบคันก็ดูแบบว่า สวยงามครับดูหรูหราสปอร์ตเป็นในตัวนะครับ พาไปชมภายในห้องโดยสารนะครับ คันนี้เป็นรถครอบครัวนะครับเจ็ดที่นั่งนะครับห้องโดยสารของเขาเนี่ย ตกแต่งด้วยสีดำนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำ นะ มีจอ ขนาด สิบ นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ แอร์ เป็นแบบดิจิตอลนะครับผมมีระบบฟอกอากาศ nanoe ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยนะครับ และตัวนี้จะเป็น Wireless Charger นะครับ ไว้รองรับการชาร์จแบบไร้สายนะครับ มีเบรกมือไฟฟ้าเบรกออโต้ไว้ครบครับผมนะฮะ พวงมาลัย multifunction มี paddle shift ในตัวสามารถเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้เลยนะฮะ ด้านท้ายนะครับมีช่องจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะฮะแล้วก็มี จอแสดงภาพนะครับขนาด สิบสอง นิ้วนะครับพร้อมหูฟังไร้สายให้สองตัวนะครับ เป็นรถครอบครัวที่ใช้งานได้หลากหลายแล้วก็สะดวกสบายมากเลยครับผม ลุยก็ได้โดยสารก็ดีนะครับ ด้านท้ายมีระบบแฮนด์ฟรีนะครับสามารถเปิดเปิดได้นะครับ หรือสั่งการเปิดปิดด้วยรีโมทนะครับพร้อมประตูท้ายไฟฟ้านะครับตัวนี้นะฮะ เบาะแถวสามนะครับสามารถปรับพับราบได้นะครับเหมาะสำหรับการใช้งานได้หลากหลายประเภทเลยนะครับผมนะฮะ ครับเป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมนะครับ รถคันนี้เป็นการตกแต่งที่สวยงามและลงตัวมากที่สุดเลยครับผมนะถ้าท่านผู้ชมมองรถประเภทนี้ไว้ใช้งานอยู่นะครับ Pajero Sport นะครับ ต้องการให้ตกแต่งแนวนี้นะครับติดต่อทางผมเข้ามานะครับเซลตั้มนะครับมิตซูบิชิกวงไถ่มอเตอร์เซลสาขาบางนานะครับยินดีให้คำปรึกษาและคำแนะนำนะครับมีโปรโมชั่นพิเศษแต่งแบบนี้แบบจัดเต็มแบบนี้นะครับหรือจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษแคมเปญราชการต่างๆเนี่ยลองติดต่อทางผมเข้ามาสอบถามได้นะครับผม พร้อมให้คำปรึกษานะครับผมนะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับชื่นชอบคลิปนี้นะที่ชมอยู่ชื่นชอบรถคันนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ทางผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ